กราบสวัสดีได้สบายดีเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับข่อยแกคือเก่า Laos Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะข่อยก็จะมา Reaction เพลงใหม่ของสาวกระต่ายพรรณนิภาเนาะซึ่งเพลงนี้ก็มีชื่อเพลงว่าเมาบ่ลืมเนาะโอเคเฮาไปฟังกันเลยเนาะว่าเพลงนี้สิเป็นแนวใดซึ่งเพลงนี้ก็ปล่อยออกมาเมื่อประมาณเมื่อวานนี้เนาะวันที่26มกราคมปี2021นั่นเองโอเคเนาะเป็นผลงานเพลงของสาวกระต่ายพรรณนิภาโอเคบ่เว้าหยังหลายเฮาไปฟังเพลงนี้กันเลยเนาะว่าเพลงนี้มันสิม่วนมันสิเป็นแนวใดมันสิเศร้ามันสิกระโดดโลดเต้นหรือว่าแนวใดข่อยก็ยังบ่ฮู้เพราะว่าเพลงนี้ข่อยก็ยังบ่ทันได้เข้าไปฟังคือกันเพราะว่าข่อยก็อยากเก็บเอามาฟังพร้อมๆกันกับเพื่อนๆทุกๆคนเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดโอเคสาวกระต่ายพรรณนิภาก็ถือว่าเป็นนักร้องหนึ่งในดวงใจของข่อยด้วยกัน FC อยู่โอเคเนาะบ่หยังหลายเฮาไปฟังกันเลยเสียเวลาฟังเพลงเด้อข่อยเว้าแทรกบัดบ่แม่นเด้ข่อยพามาฟังเพลงไปได้โอ้ยเศร้าแท้คันบาดนี้
นั่งกำขวดเหล้าขาวสองสาว40ดีกรีลิ้นลงจกจัดบุกที่เพื่อให้ฤทธิ์ดีกรีล้างใจ อาศัยเอาความเมาพอให้มันเทาลงไปเอาน้ำสุรารักษาแผลใจเพื่อว่ามันสิไข้กว่าเก่า
ใส่เอวลอยครับ
แต่จักว่าเป็นอีหยังน้อคือจังคิดฮอดแต่เขาเบิดเหล้าเป็นลังก็ยังบ่เศร้าฮักเขาได้เลยจักเทือ
เป็นตาแพงเลยเนาะสาวกระต่าย
ยกเอายกเข้าไปพอให้ใจมันได้หูเมื่อแล้วคมคมกับใจเลือเลือมาถือกันคักแท้นอ
อ้าว มีเกิบสองคู่เอ้าล็อกห้อง บ่ได้ยัง
สาดเหล้าลงคอล้างใจพ่อกระเทินกินจนหักจนว่าเดินอย่างเซซกเซซายแห่งเมาก็แห่งคิดฮอดเขาหลายแล้วจังมานั่งห้องไห้สิเป็นสิตายนำเขาเมาแล้วก็ยังบ่ลืมอยากลืมก็ลืมบ่ได้มันบ่ได้ซอยอันใดเลยดีกรีและความเมายกแก้วขึ้นมาบัดใดยังคิดเห็นแต่หน้าเขา
สุดยอด
ว่าสิเอาเหล้ามาล้างใจมันบ่แม่นเมาแล้วก็ยังบ่ลืมอยากลืมก็ลืมบ่ได้มันบ่ได้ซอยอันใดเลยดีกรีและความเมายกแก้วขึ้นมาบัดใดยังคิดเห็นแต่หน้าเขาว่าสิเอาเหล้ามาล้างใจมันบ่แม่นแห่งเมายังคิดฮอดหลาย
ขนลุกเลย เสียงเราสุดยอดเลยเด้ข่อยมักสไตล์การร้องเพลงเรา เสียงเราเป็นเอกลักษณ์ดีเลยสาวกระต่ายเราสุดยอดเลย
สาดเหล้าลงคอล้างใจพ่อกระเทินกินจนหากจนว่าเดินอย่างเซซกเซซายแห่งเมากะแห่งคิดฮอดเขาหลายแล้วจังมานั่งห้องไห้ สิเป็นสิตายนำเขา เมาแล้วก็ยังบ่ลืมอยากลืมก็ลืมบ่ได้มันบ่ได้ซอยอันใดเลยดีกรีและความเมายกแก้วขึ้นมาบัดใดยังคิดเห็นแต่หน้าเขาว่าสิเอาเหล้ามาล้างใจมันบ่แม่นเมาแล้วก็ยังบ่ลืมอยากลืมก็ลืมบ่ได้มันบ่ได้ซอยอันใดเลยดีกรีและความเมายกแก้วขึ้นมาบัดใดยังคิดเห็นแต่หน้าเขาว่าสิเอาเหล้ามาล้างใจมันบ่แม่นแห่งเมายังคิดฮอดหลายโอ้
เสียงบาดใจเลย อ๋อ
เมาแล้วก็ยังบ่ลืมอยากลืมก็ลืมบ่ได้มันบ่ได้ซอยอันใดเลยดีกรีและความเมายกแก้วขึ้นมาบัดใดยังคิดเห็นแต่หน้าเขาว่าสิเอาเหล้ามาล้างใจมันบ่แม่นเมาแล้วก็ยังบ่ลืมอยากลืมก็ลืมบ่ได้มันบ่ได้ซอยอันใดเลยดีกรีและความเมายกแก้วขึ้นมาบัดใดยังคิดเห็นแต่หน้าเขาว่าสิเอาเหล้ามาล้างใจมันบ่แม่นแห่งเมาแห่งคิดฮอดหลายโอ้ ยแห่งเมาแห่งคิดฮอดเขา เมาแล้วก็ยังบ่ลืมอยากลืมก็ลืมบ่ได้มันบ่ได้ซอยอันใดเลยดีกรีและความเมายกแก้วขึ้นมาบัดใดยังคิดเห็นแต่หน้าเขาว่าสิเอาเหล้ามาล้างใจมันบ่แม่นแห่งเมายังคิดฮอดหลาย
อ๋อ <coughs> โอ้จบไปแล้วเนาะพี่น้อง อ่า สร้างเป็นในเพลงนี้ <coughs> เกือบแม่น้ำตาไหลอยู่ถ้าแม่นบ่จบก่อนเดี๋ยวข้อยยันข้อยไห้อยู่พี่น้องเอ้ย พอ จังได๋ก็ ข้อยยันข้อยได้ฟังแต่รอบเดียวนี่อยู่พี่น้องเอ้ย ใจ ใจสั่นเลย แบบว่ามันทำนอง บ่เป็นหยังนะมันแบบว่า มันอยากไห้คือจังว่า มึงแน่นี่เห็นบ่น้ำตาพรางหน่วยอยู่นี่โอเคพอจังไดเนาะจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยข้อยไปฟังเพลงแล้วก็นอนไห้อยู่ผู้เดียวก่อน <laughs> โอเคบ๊ายบายอย่าลืมติดตามเด้อแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามผลงานเพลงของ สาวกระต่ายพรรณนิภาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงของสาวกระต่ายพรรณนิภากันหลายๆเด้อโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย